KruWoody คะ ถ้าเราอยากได้แฟนรวยเรามีโอกาสเจอเขาได้ที่ไหนบ้างคะ
โอเคครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเจอว่าที่แฟนของคุณที่เป็นผู้ชายแบบรวยๆฐานะดีนะครับ ผมแนะนำนะครับที่แรกก็คือให้คุณลองไป take คอร์สเรียนครับ พวกคอร์สเรียนอย่างเช่นพวก MBA หรือว่าคอร์สพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้นะครับที่มันไปแล้วแบบมันจะได้ connection นะเพราะว่าคอร์สพวกนี้นอกจากเขาออกแบบมาให้สอนความรู้แล้วเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมครับเขาจะมีอีเวนต์ปาร์ตี้แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยได้ connection แล้วก็รู้จักกันนะครับเพื่อนๆของผมเนี่ยหลายคนที่เรียนต่อปริญญาโทที่เป็นพวก MBA หรือว่าเรียนคอร์สอสังหาอะไรที่มหาลัยผมเนี่ยออกมาแล้วได้แฟนกันเฉยเลยนะครับซึ่งหลายๆคนนะก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่คุณเข้าไปเรียนคอร์สพวกนั้นเนี่ยคอร์สพวกนี้ราคามันไม่ถูกนะครับราคามันหลักแสนนะครับจนหลายหมื่นจนถึงหลักหลายแสนเลยก็มีนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสเจอกับคนที่ฐานะดี mindset ดีนะครับแล้วก็สถานที่ที่2นะครับก็คือฟิตเนสครับให้คุณเลือกนะครับไปฟิตเนสที่มันแบบพรีเมียมอะแบบดีๆเลยนะครับผมเคยไปนะครับไป train อยู่ที่สยามอย่างเงี้ยใจกลางสยามเลยนะครับเรามันก็มีโอกาสทำให้เราเนี่ยได้เจอคนแบบระดับมีฐานะดีนะครับเพราะว่าฟิตเนสที่นั่นเนี่ยราคามันก็สูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอที่ฟิตเนสเนี่ยโอเคเขาไม่ได้จัดกิจกรรมให้คุณมาเจอกันนะครับคุณก็ต้องใช้ skill นะครับเป็นทักษะในการเข้าหาหรือบริหารเสน่ห์ทำให้เขามาสนใจคุณครับซึ่งอันเนี้ยผมจะมีสอนอยู่ในคอร์สเป็นโสดครั้งสุดท้ายนะครับคอร์สเนี่ยจะบอกไว้หมดเลยนะฮะวิธีการบริหารเสน่ห์ทำยังไงให้คนที่เราสนใจเนี่ยเขาเริ่มมาสนใจเราทำยังไงที่ทำให้เริ่มทำความรู้จักแล้วไปเดทแรกเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้ประทับใจนะครับจะต้องดึงความสัมพันธ์ยังไงให้ช่วงโปรเนี่ยมันนานๆแล้วมันจะรักกันนานนะครับจะมีสอนทั้งหมดนะครับในคอร์สเป็นโสดครั้งสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ add ไลน์มาลองโรงเรียนกันดูได้นะครับ